อันแรกนะคะเราก็จะมาดูกล้ามเนื้อ flexor กับ extensor นะคะ โดยกล้ามเนื้อที่เห็นอยู่ตอนนี้เราจะดูเป็นกล้ามเนื้อ extensor นะคะ ก็จะทำให้ข้อต่อเนี่ยเหยียดก็คือปีกไก่ก็จะเหยียดออกไปข้างนอกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดู flexor นะคะที่ทำให้ข้อต่องอ ก็คือการที่ทำให้ไก่เนี่ยหุบปีกเข้ามานะคะ ก็จากที่เห็นมันก็จะไม่ได้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากเป็นไก่บ้านเนาะต่อไปจะเป็นเอ็นนะคะ จะมี tendon กับ ligament นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ligament นะคะ เพราะว่า ligament เชื่อมต่อระหว่างกระดูกกับกระดูกค่ะ ต่อมาจะเป็น tendon นะคะ เพราะว่าเชื่อมต่อระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูส่วนที่เทียบได้ในมนุษย์กันนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะไปถึงตรงนี้เทียบได้กับต้นแขนของมนุษย์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เทียบได้กับข้อศอกของมนุษย์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นด้านหน้าข้อศอกจนก่อนถึงข้อมือนะคะ ก็จะเทียบได้กับลำแขนของมนุษย์ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเทียบได้กับข้อมือของมนุษย์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ เทียบได้กับนิ้วมือของมนุษย์ค่ะ ต่อมาจะเป็นกระดูกนะคะ เราก็จะมาดูที่กระดูกแรกกันเลยก็คือกระดูก humerus ที่อยู่ระหว่างคล้ายๆกับว่าเป็นหัวไหล่แล้วกันนะคะ ถึงศอก แล้วต่อมาก็คือช่วงกระดูกช่วงลำแขนจะมีท่อนในกับท่อนนอกนะคะ จะมี radius กับ ulna ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกระดูก phalanges นะคะ ก็จะเป็น thumb นะคะ ซึ่งคล้ายๆระหว่างกระดูกนิ้วมือ